ลมอ่อนๆพัดกลิ่นหญ้าแห้งลอยเข้ามาในโถงต้อนรับของฐานทัพไทย เสียงรองเท้าบูตอกระทบพื้นดังเป็นจังหวะจากทหารที่เดินขวักไขว่ หญิงสาวรูปร่างสง่างามก้าวเข้ามา แสงแดดสะท้อนบนชุดเรียบง่ายสีครีม ทำให้ทุกคนในห้องหันมามองทันที รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของเธอ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความนิ่งลึก เหมือนกำลังเก็บความรู้สึกบางอย่างไว้ภายใน เจ้าหน้าที่เวรสองคนกระซิบกันเบาๆ เสียงหัวเราะแผ่วๆดังลอดออกมา เหมือนพยายามกลั้นแต่ก็อยากเยาะเย้ย สายตาพวกเขากวาดมองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้า เหมือนสงสัยว่าเหตุใดผู้หญิงที่ดูสวยและแต่งตัวธรรมดาเช่นนี้ จึงกล้าเดินเข้ามาในพื้นที่ทหารระดับสูง หญิงสาวสูดลมหายใจเข้า กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดผสมกลิ่นเหล็กอุ่นๆของอาคาร ทำให้เธอรู้สึกถึงความตึงเครียดที่กำลังก่อตัว เสียงหนึ่งดังขึ้นจากโต๊ะต้อนรับ คุณมาติดต่อใครเหรือครับ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจปนความดูถูกเล็กน้อย อีกคนยิ้มมุมปาก หรือมาหาคนรู้จักครับ เพราะที่นี่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว หญิงสาวไม่ได้ตอบ เพียงแค่ดึงบัตรประชาชนออกมาวางเบาๆบนโต๊ะ แสงสะท้อนจากแผ่นโลหะทำให้เจ้าหน้าที่ชะงักเล็กน้อย แต่พวกเขายังคงยืนยิ้มเยาะ ราวกับคิดว่าเธอเพียงแค่พยายามทำให้ตนเองดูมีความสำคัญ อากาศในห้องเหมือนจะหนาขึ้น ความเงียบแทรกกลางระหว่างลมหายใจของทุกคน เธอสามารถได้ยินเสียงนาฬิกาบนผนังที่เดินอยู่ทุกวินาที ชัดเจนยิ่งกว่าปกติ หญิงสาวยกมือลูบเส้นผมที่ปลิวเพราะลม สัมผัสของเส้นผมกับมือทำให้เธอรู้สึกมั่นคง เหมือนเตือนให้เธอจำได้ว่า เธอไม่จำเป็นต้องพูดมากเพื่อยืนยันตัวตน ทหารฝ่ายหนึ่งเดินผ่านและหยุดมอง คิ้วเขาขมวดราวกับจำเธอได้จากที่ไหนสักแห่ง แต่ยังไม่ทันจะเอ่ยอะไร เจ้าหน้าที่โต๊ะต้อนรับก็เอ่ยแทรกขึ้นอีกครั้ง คุณต้องรอนะครับ เพราะคนทั่วไปไม่สามารถเข้าไปด้านในได้ง่ายๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณไม่มีเหตุผลจริงจัง หญิงสาวรับฟังอย่างเงียบๆ เสียงหัวใจเต้นอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีความหวั่นไหวแม้แต่น้อย เธอค่อยๆเปิดกระเป๋าหนังสีเข้ม มือของเธอสัมผัสกับโลหะเย็นของบางสิ่ง ที่ซ่อนอยู่ข้างในตั้งแต่เริ่มต้น สายตาของเจ้าหน้าที่ทั้งสองเริ่มเปลี่ยนไป เมื่อเห็นปลายนิ้วของเธอแตะตราสัญลักษณ์รูปดาว ซึ่งค่อยๆเผยออกมาทีละน้อย เธอยกมันขึ้นมาอย่างสง่างาม วางไว้บนโต๊ะด้วยความมั่นคง เสียงโลหะกระทบโต๊ะทำให้ห้องทั้งห้องหยุดนิ่ง ดวงตาทั้งคู่ที่เคยหัวเราะเยาะ เปิดกว้างขึ้นอย่างตกใจ เหมือนโลกที่พวกเขาคิดว่ารู้จัก เพิ่งพังทลายในเสี้ยววินาที และก่อนที่พวกเขาจะเอ่ยคำใดออกมา เสียงรองเท้าทหารอีกคู่ก็ใกล้เข้ามา พร้อมกับเงาของชายคนหนึ่ง ซึ่งใบหน้าของเขาแสดงชัดว่า เขารู้ดีว่าเธอเป็นใคร ชายคนนั้นเดินเข้ามาอย่างมั่นคง เสียงบูตอของเขาก้องไปทั่วโถง เหมือนเสียงเตือนก่อนบางสิ่งสำคัญจะเกิดขึ้น ใบหน้าของเจ้าหน้าที่ทั้งสองเริ่มซีด พวกเขาหันมองกันด้วยความหวาดหวั่น ราวกับเพิ่งเข้าใจว่าตนได้ก้าวข้ามเส้นสำคัญบางอย่างไปแล้ว ชายทหารผู้นั้นหยุดยืนตรงหน้าเธอ ลมหายใจของเขาสม่ำเสมอ แต่แววตาเต็มไปด้วยความเคารพอย่างชัดเจน ผู้พันครับ น้ำเสียงเขาลดต่ำลงทันที เหมือนกำลังประกาศสถานะที่แท้จริงของเธอโดยไม่ตั้งใจ เจ้าหน้าที่ทั้งสองสะดุ้งเฮือก ขยับตัวไม่เป็นจังหวะ เหมือนร่างกายไม่รู้จะหลบหรือยืนตรงดี หญิงสาวมองพวกเขาด้วยสายตานิ่งสงบ ไม่มีความโกรธ มีเพียงความเยือกเย็นที่ทำให้ห้องทั้งห้องเงียบลงทันที กลิ่นเหล็กอุ่นๆจากตรายศเริ่มแรงขึ้น เมื่อเธอหยิบมันขึ้นมาในมือ เหมือนประกายโลหะสะท้อนความจริงให้ทุกคนเห็นชัดเจนขึ้น ชายทหารที่เคารพเธอเอ่ยต่อ ท่านมาถึงเร็วกว่ากำหนดครับ ห้องประชุมชั้นบนเตรียมไว้แล้ว ทุกคนกำลังรอท่านอยู่ เสียงกระแอมแผ่วเบาหลุดจากเจ้าหน้าที่โต๊ะต้อนรับ เขาก้มหน้า ใบหน้าร้อนเผาด้วยความละอายที่แทบซ่อนตรงไหนไม่ได้เลย หญิงสาวยกสายตามองขึ้นไปยังทางเดินยาวของอาคาร แสงไฟสะท้อนบนพื้นเงา เหมือนเส้นทางที่ค่อยๆเผยความจริงทีละก้าว เธอก้าวเดินไปข้างหน้า เสียงส้นรองเท้าของเธอกระทบพื้นเป็นจังหวะคมชัด ทำให้สองเจ้าหน้าที่ยืนแข็งเหมือนรูปปั้น ชายทหารเดินประกบข้างเธอทันที ผู้บัญชาการสูงสุดอยากให้ท่านดูรายงานด้วยตัวเองครับ เพราะเรื่องนี้อาจกระทบปฏิบัติการครั้งใหญ่ ลมหายใจของหญิงสาวนิ่งสนิท ดวงตาของเธอสั่นวูบเพียงเสี้ยววินาที เหมือนคำว่า ครั้งใหญ่ ไปกระทบบางอย่างในใจเธอ เธอหยุดเดิน ก่อนหันไปช้าๆ มองเจ้าหน้าที่ทั้งสองที่ยังยืนนิ่งจากความตกใจ สายตาของเธอไม่แข็งกร้าว แต่เฉียบคมพอที่จะฝังในความทรงจำของพวกเขาไปอีกนาน เพียงการสบตาของเธอทำให้ทั้งคู่รู้ว่าตนไม่ได้แค่ล่วงเกินผู้มาเยือน แต่ล่วงเกินหนึ่งในบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดในกองทัพไทย เธอหันกลับมา ก้าวเท้าต่อไปตามทางเดินยาว อากาศรอบตัวเย็นลงเล็กน้อย เหมือนอาคารทั้งหลังรับรู้ถึงสถานะของเธอ เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก แสงไฟสีขาวจากด้านในส่องสว่าง แต่มันกลับทำให้ใบหน้าของเธอดูเข้มขึ้น เหมือนกำลังก้าวเข้าสู่พื้นที่ที่แม้แต่ทหารระดับสูงยังต้องระวังคำพูด ชายทหารประจำลิฟต์ยืนตัวตรงทันที สายตาเขาแข็งแรงแต่แฝงความเกรงใจ ราวกับรู้ดีว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร และเพราะอะไรฐานทัพทั้งฐานถึงระส่ำเพียงแค่เธอเดินเข้ามา หญิงสาวยืนก้าวหนึ่งในลิฟต์ เงาของเธอทอดยาวบนพื้นโลหะ ก่อนที่เธอจะเอ่ยคำแรกออกมา ด้วยน้ำเสียงชัดเจนและเยือกเย็นที่สุดตั้งแต่เข้ามาที่นี่ หญิงสาวเอียงใบหน้าเล็กน้อย ดวงตาของเธอสะท้อนแสงสีขาวในลิฟต์ ก่อนเอ่ยประโยคที่ทำให้ทั้งลิฟต์เงียบลงทันที มีใครขึ้นไปก่อนฉันหรือไม่ เสียงของเธอนุ่ม แต่ชัดเจนพอจะตัดอากาศรอบตัวให้นิ่งสนิท ทหารประจำลิฟต์กลืนน้ำลาย ดวงตาเขาขยับเพียงเล็กน้อย เหมือนกำลังทบทวนข้อมูลในหัว เพื่อให้คำตอบถูกต้องที่สุด มีครับผู้พัน นายพลระดับสูง3ท่าน พร้อมที่ปรึกษาอีก4คน พวกเขาเพิ่งขึ้นไปเมื่อ5 นาทีก่อน คำตอบนั้นทำให้หญิงสาวนิ่งไปหนึ่งจังหวะ ปลายนิ้วของเธอแตะข้างกระเป๋า สัมผัสผิวหนังกับหนังเรียบเย็นของมัน คล้ายกำลังเตือนตัวเองให้มีสมาธิ ลิฟต์เริ่มเคลื่อนตัวขึ้น เสียงเครื่องกลเบาๆ เหมือนหัวใจของฐานทัพที่เต้นอย่างช้าแต่หนักแน่น แสงไฟด้านบนส่องลงมาบนใบหน้าของเธอ ทำให้เงาของขนตายาวพาดบนแก้ม สร้างบรรยากาศเข้มข้นขึ้นทุกวินาที ทหารข้างเธอเอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยเสียงเบา ผู้พันครับ มีข่าวลือว่า ที่ประชุมวันนี้เกี่ยวกับปฏิบัติการที่ถูกเก็บเป็นความลับสูงสุด และมีบางอย่างไม่ปกติครับ หญิงสาวไม่ตอบ เพียงแค่ยกคางขึ้นเล็กน้อย เหมือนสัญญาณให้เขาพูดต่อ ทหารสูดลมหายใจ มือกำหมัดแน่น ราวกับพยายามข่มความไม่มั่นใจของตัวเอง พวกเขาบอกว่า มีข้อมูลบางส่วนถูกส่งออกไปนอกฐานทัพ ก่อนที่ท่านจะมาถึงไม่กี่ชั่วโมง ลิฟต์สั่นเบาๆขณะผ่านชั้นที่7เหมือนอาคารทั้งหลังสะท้อนความหนักหนาของประโยคนี้ หญิงสาวกระพริบตาช้าๆ ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นคมเฉียบ เหมือนมีประกายวิเคราะห์บางอย่างวาบขึ้นมา ใครเป็นคนตรวจพบข้อมูลนั้น เธอถามด้วยเสียงเรียบ แต่แฝงแรงกดดันที่ทำให้ทหารข้างเธอเกือบยืนตรงกว่าเดิม นายพลชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งครับ เขาเป็นคนสั่งประชุมด่วน แต่ไม่มีใครบอกว่าข้อมูลเกี่ยวกับอะไร ทุกอย่างถูกปิดอย่างเข้มงวด หญิงสาวหลุบตาลงเล็กน้อย ลมหายใจสั้นแต่มั่นคง เหมือนกำลังเชื่อมโยงข้อมูลในหัวอย่างรวดเร็ว แสงไฟในลิฟต์กระพริบเพียงเสี้ยววินาที และเมื่อมันกลับมาสว่าง เงาของเธอก็ดูเข้มขึ้นบนผนังเหล็กขัดเงา เสียงลิฟต์ดัง ติง เบาๆ ก่อนประตูจะเปิดออกช้าๆ อากาศด้านนอกเย็นกว่าอย่างชัดเจน กลิ่นกระดาษ กลิ่นเหล็กใหม่ และกลิ่นความเคร่งเครียด ลอยมาปะทะหน้าเธอทันที หน้าประตูห้องประชุมใหญ่ ทหารชั้นนายสิบและนายร้อยยืนเรียงแถวสองข้าง แต่ละคนยกมือทำความเคารพทันทีที่เห็นเธอ หญิงสาวก้าวออกจากลิฟต์ ส้นรองเท้ากระทบพื้นอย่างมั่นคง ทุกก้าวมีน้ำหนัก เหมือนกำลังเดินเข้าสู่ใจกลางของความจริงบางอย่าง ที่หลายคนไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยถึง และเมื่อเธอเดินจนถึงหน้าห้องประชุม มือของเธอก็เอื้อมไปจับประตูเหล็กเย็นเฉียบ ก่อนที่เธอจะผลักเข้าไป เสียงสนทนาเบาๆจากข้างในเล็ดลอดออกมา แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความตึงเครียดแบบที่ไม่ใช่การประชุมทั่วไป หญิงสาวชะงักเพียงครู่ หูของเธอฟังอย่างตั้งใจ และสิ่งที่ได้ยินทำให้ดวงตาของเธอเปลี่ยนทันที เสียงลอดประตูที่เธอได้ยินนั้น ไม่ใช่เสียงถกเถียงทั่วไปของการประชุมระดับสูง แต่เป็นเสียงที่กดต่ำ หนัก และสั่นเล็กน้อย เหมือนคนกำลังประชุมด้วยความกังวลอย่างมาก เธอฟังนิ่งๆ ปลายนิ้วแตะกับผิวโลหะเย็นของประตู ความเย็นค่อยๆไหลเข้าสู่ปลายแขน แต่ภายในหัวกลับร้อนวาบขึ้นทันทีที่จับใจความได้ ข้อมูลถูกดึงออกไปจากระบบช่วงตี 3และรหัสผ่านนั้น มีเพียง3คนเท่านั้นที่มีสิทธิ์ น้ำเสียงทุ้มจากด้านในพูดอย่างเครียดจัด ทุกคำเหมือนกดลมหายใจของทุกคนในห้องประชุมให้เบาหวิวลง หญิงสาวนิ่ง หัวใจเต้นช้า แต่หนักขึ้นทุกจังหวะ ราวกับกำลังเตรียมตัวรับความจริงที่ไม่อยากเชื่อ เธอเอียงศีรษะเล็กน้อย เพื่อฟังประโยคต่อไปให้ชัดที่สุด ทั้งสามคนอยู่ในรายชื่อระดับสูง เสียงอีกคนพูด ฟังออกว่าพยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่น คนแรก นายพลอาวุโสที่รับผิดชอบแผนกข่าวกรอง หญิงสาวขยับปลายนิ้วบนประตู สัมผัสความเย็นของโลหะ แต่ในอกกลับเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ คนที่สองผู้บัญชาการสูงสุด เธอหลับตาลงหนึ่งจังหวะ ลมหายใจแผ่วสั้น เหมือนคำพูดนั้นกระทบความทรงจำบางอย่างที่ซ่อนลึก เสียงสุดท้ายจากด้านในดังชัดขึ้น หนัก ช้า และเหมือนตั้งใจให้ทุกคนได้ยินชัดเจนที่สุด และคนที่สาม คือผู้พันหญิงที่เพิ่งเดินทางมาถึงฐานทัพวันนี้ หัวใจของเธอหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ดวงตาเปิดขึ้นช้าๆ แสงไฟในโถงทางเดินสะท้อนในดวงตาของเธอ เหมือนประกายคมวาบของมีดที่เพิ่งถูกชักออกจากฝัก แต่ไม่มีความตื่นตระหนก ไม่มีความลังเล มีเพียงความนิ่งที่ลึกขึ้น หนาวขึ้น และน่ากลัวขึ้นทุกวินาที เสียงภายในห้องประชุมดังต่อ แต่คราวนี้มีแรงสั่นที่ชัดกว่าเดิม ถ้าเธอคือผู้ที่ถูกใส่รหัสเป็นผู้ต้องสงสัย เราต้องระวังทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เธอวางมือทั้งสองข้างบนประตูเบาๆ ไม่แรง แต่แน่นพอที่จะคงสมดุลความคิดทั้งหมดที่ปะทะเข้ามาในหัว สายตาของทหารที่ยืนเฝ้าด้านข้างมองเธอ แต่ไม่กล้าพูดอะไร เพราะสีหน้าของเธอในตอนนี้ นิ่งจนไม่รู้ว่าเธอกำลังคิดอะไร หรือรู้สึกอะไรอยู่ เสียงประโยคสุดท้ายจากข้างใน กลายเป็นเหมือนประกายไฟสุดท้าย ที่สามารถเผาทั้งฐานทัพให้ลุกเป็นเปลวได้ และเธอกำลังยืนอยู่ใกล้ประตูนี้ หญิงสาวยืดตัวตรง ดวงตาเปลี่ยนเป็นนิ่งสงบอย่างน่ากลัว ก่อนที่เธอจะวางมือบนมือจับเหล็กของประตูประชุมใหญ่ และในวินาทีก่อนที่เธอจะผลักประตูเข้าไป เธอเอ่ยคำหนึ่งในลมหายใจที่แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ที่มนุษย์คนหนึ่งจะมีได้ คำที่เธอพึมพำออกมานั้น เบาจนแทบไม่เป็นเสียง แต่เปี่ยมไปด้วยความหนักแน่นราวกับคำสั่งในสนามรบ ฉันพร้อมแล้ว ปลายนิ้วของเธอขยับกำด้ามประตูแน่นขึ้น โลหะเย็นเฉียบสะท้อนผ่านผิวหนัง ทำให้ปลายแขนรู้สึกชาเล็กน้อย แต่ภายในอกกลับร้อนขึ้น เหมือนหัวใจเริ่มสั่นด้วยแรงตั้งใจที่ยากจะหยุดยั้ง ลมหายใจของเธอช้าลง ทุกจังหวะดูเหมือนกำลังวัดระยะ ระหว่างความจริง กับสิ่งที่กำลังรอเธออยู่หลังประตูนั้น ทหารที่ยืนเฝ้าข้างประตูมองเธอด้วยสายตาเครียด เขาไม่กล้าถาม ไม่กล้าพูด เพราะสีหน้าของเธอในวินาทีนี้ นิ่งจนไม่รู้ว่าเธอกำลังโกรธ หรือกำลังวิเคราะห์ทุกอย่างอย่างแม่นยำที่สุด หญิงสาวค่อยๆดันประตูออกทีละน้อย เสียงเชือกเหล็กด้านในเสียดสีกันเบาๆ เหมือนเสียงเตือนก่อนสิ่งใหญ่กำลังเริ่มขึ้น ช่องว่างระหว่างประตูค่อยๆกว้างขึ้น แสงสีขาวจากในห้องประชุมลอดออกมา สะท้อนบนพื้นจนเกิดเงาทอดยาวใต้เท้าของเธอ และภายในห้องนั้น สายตาของนายพลทั้งหลายหันมามองพร้อมกัน ความเงียบชั่ววินาทีหนึ่ง เหมือนมีแรงกดทับลงบนอากาศ ทำให้ทุกคนหยุดหายใจ หญิงสาวก้าวเท้าเข้าไปหนึ่งก้าว เสียงส้นรองเท้าของเธอกระทบพื้น ก้องชัด จนผู้ช่วยนายพลที่ยืนอยู่ด้านข้างสะดุ้งเล็กน้อย สายตาหลายคู่เบนลงมองตรายศที่ติดบนนอกเสื้อเธอ ดวงตาที่เคยเฉยชา เริ่มมีความตระหนักบางอย่างแทรกขึ้นมา นายพลคนหนึ่งลุกขึ้นจากเก้าอี้ เขาสูดลมหายใจลึก เหมือนพยายามครอบงำความประหลาดใจของตัวเอง ผู้พัน เขาเอ่ยอย่างระวัง เรากำลังหารือเรื่องสำคัญ และมีข้อมูลบางส่วน ที่เกี่ยวข้องกับท่านโดยตรง เธอไม่ตอบ เพียงแค่ยกคางขึ้นเล็กน้อย ปล่อยให้ทุกคนได้เห็นความนิ่งลึกในดวงตาของเธอ ราวกับไม่มีอะไรสามารถทำให้เธอหวั่นไหวได้ นายพลอีกคนลุกขึ้น บนใบหน้าของเขามีรอยเหนื่อยล้าชัดเจน แต่แฝงด้วยความเคร่งเครียดที่ทำให้ทุกคำพูดของเขาหนักขึ้น ข้อมูลที่รั่วออกไป ถูกส่งผ่านบัญชีที่เชื่อมเข้ากับรหัสของท่านโดยตรง เวลา ตี 3:17 น.ความเงียบหนาหนักลงทันที เหมือนอากาศในห้องประชุมถูกกดลงจนแทบหายใจไม่สะดวก หญิงสาวยังคงนิ่ง ไม่โต้แย้ง ไม่แสดงสีหน้า เหมือนกำลังรอฟังทุกอย่างจนจบ ก่อนจะเริ่มพูด นายพลคนเดิมเอ่ยต่อ คราวนี้น้ำเสียงเขาแผ่วลง เหมือนกำลังจะเข้าสู่ใจกลางของเรื่อง ถ้าข้อมูลนั้นถูกใช้ผิดทาง อาจทำให้หลายชีวิตตกอยู่ในอันตราย รวมถึงปฏิบัติการใหญ่ที่ท่านเป็นผู้วางแผนหลักก็เช่นกัน หญิงสาวก้าวเข้ามาอีกก้าว จนยืนกลางห้องประชุม แสงจากเพดานข้างบนส่องลงบนใบหน้าของเธอ ทำให้เธอดูมั่นคง สงบ และน่าเกรงขามอย่างประหลาด เธอกวาดสายตามองคนทั้งห้อง ช้า คม และลึกพอที่จะทำให้นายทหารบางคนเบือนสายตาหนีทันที ก่อนที่เธอจะเอ่ยประโยคแรกในที่ประชุม ด้วยเสียงที่นิ่ง แต่เต็มไปด้วยน้ำหนักจนห้องทั้งห้องเงียบสนิท ฉันมีคำถามหนึ่งข้อ ทุกสายตาหันมาที่เธอ ดวงตาของนายพลหลายคนเริ่มมีประกายไม่มั่นใจ เหมือนกำลังรู้ว่าประโยคต่อไปของเธอ อาจเปลี่ยนทิศทางการประชุมทั้งห้อง เธอสูดลมหายใจ ช้า และมั่นคง ก่อนจะเอ่ยคำที่ทำให้บรรยากาศทั้งห้องหยุดนิ่งราวกับเวลาไม่เดินต่อ หญิงสาวปล่อยให้ความเงียบกินพื้นที่ในห้องประชุมอยู่ชั่วครู่ จนแม้แต่เสียงเครื่องปรับอากาศก็เหมือนจะเบาลง ก่อนที่เธอจะเอ่ยประโยคที่ทุกคนรอฟัง ใคร เป็นคนแรกที่รู้ว่ารหัสของฉันถูกใช้งานตอนตี 3ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกมา อากาศทั้งห้องเหมือนหนักลงในพริบตา นายพลบางคนขยับตัว บางคนกลืนน้ำลาย บางคนยกแฟ้มขึ้นมาถือ แต่ไม่มีใครกล้าพูดทันที หญิงสาวยืนเฉย แผ่นหลังตั้งตรงอย่างมั่นคง แต่ในดวงตามีประกายพิจารณาที่คมกว่าครั้งไหนๆ นายพลท่านหนึ่งไอเบาๆ เหมือนต้องการถ่วงเวลา ก่อนเอ่ยเสียงช้าแต่หนัก เจ้าหน้าที่วิเคราะห์ระบบรายงานข้อมูลให้ผมตอน 4:00ครับ ก่อนที่ผมจะเรียกประชุมด่วน หญิงสาวขยับสายตาไปทางเขา นิ่ง สงบ แต่คมพอจะทำให้ชายผู้มีอำนาจสูงยังต้องเปลี่ยนท่านั่ง และก่อนหน้านั้นล่ะ เธอถาม น้ำเสียงไม่ดัง แต่ความชัดในคำพูดของเธอทำให้ทุกคนตั้งใจฟังโดยไม่รู้ตัว นายพลอีกคนตอบ เป็นคนที่ตั้งแต่ต้นประชุมก็ท่าทางกังวลที่สุด ระบบแสดงสัญญาณผิดปกติตอน ตี 34 นาทีเจ้าหน้าที่เวรหน้าคอมพิวเตอร์เห็นก่อน แต่เขาไม่กล้าปลุกใคร เขาบอกว่า คิดว่าเป็นการทดสอบระบบ หญิงสาวยกคิ้วเล็กน้อย ไม่ใช่ด้วยความแปลกใจ แต่เหมือนกำลังเชื่อมโยงบางอย่างที่เธอคิดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว สายตาของเธอค่อยๆกวาดผ่านหน้าคนในห้อง ทีละคน ช้า นิ่ง เหมือนกำลังอ่านความคิดของทุกคนผ่านสีหน้า และเมื่อสายตาเธอหยุดอยู่ที่ชายคนหนึ่ง บรรยากาศในห้องก็เปลี่ยนทันที เงียบกว่าเดิม ตึงเครียดกว่าเดิม เหมือนทุกคนรู้ว่าผู้พันจับจ้องใครอยู่ เขาเป็นเพียงคนเดียวในห้อง ที่ยังไม่ได้มองหน้าเธอเลยตั้งแต่เธอเดินเข้ามา ชายคนนั้นนั่งกอดอก หลบสายตา จังหวะลมหายใจไม่สม่ำเสมอ เหมือนพยายามซ่อนความรู้สึกบางอย่างแต่ทำได้ไม่เนียนพอ เธอก้าวเข้าไปทีละก้าว เสียงรองเท้าของเธอคมชัดในความเงียบ จนคนทั้งห้องหันตามราวกับถูกบังคับให้มอง เธอหยุดตรงหน้าเขา ระยะห่างเพียงไม่กี่ก้าว แสงด้านบนสะท้อนลงบนใบหน้าที่เงียบสงบของเธอ และตกกระทบใบหน้าของเขาที่ค่อยๆขาวขึ้นทีละน้อย ท่านนายพล เธอเรียกชื่อเขาอย่างชัดเจน แม้จะไม่ได้ขึ้นเสียง แต่คนทั้งห้องก็รู้สึกเหมือนคำเรียกนั้นสะท้อนผนังทั้งสี่ด้าน เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงเล็กน้อย เหมือนกำลังฝืนกลั้นบางอย่างไว้ หญิงสาวมองเข้าไปในดวงตานั้นโดยตรง นิ่ง ลึก และอ่านทุกอย่างได้มากกว่าคำพูดใดๆ ฉันอยากรู้ เธอพูดช้า ทุกคำเน้นชัด เหมือนมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ทำไมท่านถึงมาถึงห้องประชุมนี้ ก่อนเวลานัด1 ชั่วโมงเต็ม ห้องประชุมเงียบสนิท ไม่มีใครขยับ ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีแม้แต่เสียงเก้าอี้เสียดสีกับพื้น นายพลคนนั้นขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา ใบหน้าของเขาเริ่มตึง เหมือนคนที่รู้ว่าตัวเองอยู่ในจุดที่ไม่สามารถถอยหลังได้อีก หญิงสาวเอียงศีรษะเล็กน้อย สายตาของเธอยังคงนิ่ง อ่านเขาอย่างละเอียดทุกวินาที ท่านรู้เรื่องตั้งแต่เมื่อไรกันแน่ เธอถามอีกครั้ง และครั้งนี้น้ำเสียงของเธอไม่ใช่คำร้องขอคำตอบ แต่เป็นคำถามที่คมเหมือนใบมีด พร้อมจะตัดความเงียบและความลับให้ขาดออกจากกัน นายพลคนนั้นหลุบตาลง ลมหายใจสั่นเล็กน้อย เพียงเสี้ยววินาทีที่เขาพยายามซ่อน แต่ซ่อนเธอไม่ได้เลย หญิงสาวจับจ้องทุกการเปลี่ยนแปลง ก่อนที่เธอจะพูดประโยคหนึ่ง ที่ทำให้ทุกคนในห้องประชุมตัวแข็งทื่อในทันที หรือว่าท่าน รู้ก่อนที่สัญญาณผิดปกติจะเกิดขึ้นเสียอีก เสียงในห้องเงียบลงจนได้ยินเพียงลมหายใจของทุกคน แสงแดดอุ่นที่ลอดกระจกยิ่งทำให้บรรยากาศตรงหน้าแตกต่างจากเมื่อครู่โดยสิ้นเชิง ผู้หญิงคนนั้นยืนอย่างมั่นคง เครื่องแบบระดับสูงของกองทัพไทยสะท้อนแสงจนดูน่าเกรงขาม สายตาของเธอเฉียบคม แต่ยังคงอบอุ่นอย่างประหลาด ชายคนหนึ่งที่เคยหัวเราะเธอ ยืนแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ เขากลืนน้ำลายช้าๆ รับรู้ว่าตนเองเพิ่งทำผิดใหญ่หลวงแค่ไหน เธอก้าวไปข้างหน้า ฝีเท้าเบา แต่เต็มไปด้วยพลังที่ทำให้ทุกคนถอยโดยไม่รู้ตัว เธอหยุดตรงกลางห้อง มองทุกคนทีละคน สายตานั้นไม่ใช่การตำหนิ แต่เป็นการบอกให้ตระหนักว่า คนเราไม่ควรตัดสินใครจากภายนอก หญิงสาวสูดลมหายใจเบาๆ ก่อนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสงบ แต่หนักแน่นพอจะให้ทุกคนจำไปตลอดชีวิต ทุกคนมีคุณค่าในแบบของตนเอง และความเคารพคือสิ่งที่ไม่ควรถูกมองข้าม บรรยากาศในห้องอ่อนลงทันที ความตึงเครียดค่อยๆจางหาย กลายเป็นความสำนึก ชายที่เคยล้อเลียนเธอ ยกมือขึ้นช้าๆ แววตาสั่นไหว และพูดด้วยเสียงที่เบาแต่จริงใจ ผมขออภัยครับ ผมไม่รู้ว่า เธอยกมือขึ้นเล็กน้อย หยุดคำพูดนั้นอย่างสุภาพ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้คุณรู้แล้ว และคุณก็เรียนรู้อะไรบางอย่างที่สำคัญกว่ายศของฉันเสียอีก ชายคนนั้นก้มศีรษะ ส่วนคนอื่นๆก็ทำตาม ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่เพราะรู้สึกเคารพจากใจจริง หญิงสาวยิ้มบางๆ ดวงตาอบอุ่นเหมือนแสงแดดเหนือพื้นไม้ เธอหันหลัง เดินออกจากห้องด้วยท่วงท่าสง่างาม ทุกคนเฝ้ามองแผ่นหลังของเธอ ราวกับกำลังมองภาพที่เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล เมื่อประตูปิดลง ความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความอึดอัด เป็นความสงบ และความตั้งใจว่า พวกเขาจะไม่มองใครด้วยสายตาเดิมอีกต่อไป เรื่องราวของเธอ หญิงผู้มาพร้อมความงดงาม และยศที่ซ่อนอยู่ ได้ฝากรอยประทับที่ไม่มีวันลบเลือนไว้กับทุกคนแล้ว